สวัสดีค่ะ พบกับเซบิมดีเอสยนต์สกลนครอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ส่งมอบรถ MG ZS รุ่นนี้นะคะ แล้วก็พร้อมกับเจ้าของรถนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นท็อปสุดเลยของปี 18 เลยทีเดียวค่ะ เจอเจ้าของแล้วจากท่าอุเทนนครพนมค่ะ มาฟังความประทับใจกันดีกว่าว่าลูกค้าประทับใจกับร้านเรายังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ทีแรกว่าดูมา3 ร้านแล้วครับผม แล้วก็ทีแรกว่าจะกลับแล้ว พอดีเซลล์พูดจาดีก็เลยใจอ่อนซื้อเลยครับ
ถูกใจแล้วก็เป็นยังไงบ้างคะบริการจากร้าน
ครับแล้ว ก็บริการดีมากเลยครับแทบไม่ต้องทำอะไรเลย
เนี่ย
แทบไม่ต้องทำอะไรเลยก็ส่งเอกสารทางไลน์อย่างเดียว แล้วก็ ทางไฟแนนซ์ก็ไปตรวจที่ร้านที่บ้านอะไรเงี้ยครับผมก็ประมาณ2-3 วันก็ได้รถแล้วครับผม
รถสภาพเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ 95% เลยครับ
ว้าวถูกใจ
อีก 5% ก็อาจจะมีตำหนินิดหน่อยตามภาษารถมือสองครับผม
ใช่ไม่น้อยด้วย
ครับไมล์ก็น้อยแค่17,000เองครับ
สลูป
ครับ 17,000
รุ่นนี้สลูปแบบกว้างมากเลยค่ะข้างบนให้
ต้องยกคุณงามความดีให้เซลล์พูดจาดีบริการดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับถ้าใครผ่านมาก็มาหาพี่เขานะ
โอ้
แนะนำครับผมพูดจาบริการดี ก็ที่แรกแต่งเกงขาสั้นมาก็ ธรรมดาธรรมดาครับผม ถ้าเซลล์บอกเอาเลยเอาเลยอะไรเงี้ยก็เลย
บริการทุกระดับประทับใจไงบริษัทสเต็ปบิม
ครับบริการดีครับผมครับ
แล้วก็ขอให้กิจการของพี่เขานะคะรุ่งเรืองรุ่งเรืองค่ะร่ำร่ำรวยๆใครที่ผ่านมาทางท่าอุเทน
ครับ ครับ ครับ
มีชื่อร้านไหมคะพี่
ผมขายอะไหล่มือสองครับผม
อะไรมือสอง
เกี่ยวกับอะไหล่รถเก๋งรถยนต์อะไรเงี้ย มีหน้าร้าน นะครับ อยู่ที่ บ้านทำแก้วอำเภอท่าอุเทน
ค่ะ
จังหวัดนครพนมครับผม
ใครที่สนใจค่ะฝากร้านพี่เขาด้วยนะคะ
ครับผมมีอะไหล่มือสองด้วยครับผม
ใช่
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะพี่เฮงๆรวยๆเลยออกไปอย่าลืมซื้อหวยนะคะ
ขอบคุณครับ ครับ ครับผม <laughs> ครับ
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะใครที่สนใจรถมือสองนะคะเกรด A สภาพใหม่ไม่น้อยด้วยติดต่อเซบิมได้เลยค่ะ 0913782344 ดีเอสยนต์สกลนครส่งรถฟรีทั่วไทยค่ะ